ขยะทะเลเป็นมลภาวะอย่างหนึ่งที่ทําให้เกิดปัญหาสัตว์น้ําที่อยู่อาศัยในทะเลตายและไม่สามารถขยายพันธุ์ได้หากปล่อยไว้นานไม่รีบช่วยแก้ไขก็จะยิ่งเพิ่มปัญหาให้กับมนุษย์มากขึ้นจนท้ายที่สุดอาจจะไม่มีสัตว์ทะเลเพียงพอให้จับมาเป็นอาหารและการดํารงอาชีพครับซึ่งจริงๆแล้วทาง,รงากรมทร,ร,รัพยากรทางทะเลและฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งได้ประหนักและก็ได้เห็นความสําคัญขอ,ของการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะในเรื่อง าการจัดการขยะในทะเลนะครับซึ่งขยะในทะเลเนี่ยปัจจุบันก็นเป็นปัญหาที่ว่าเป็นวราระแห่งชาติของประเทศเรานะครับในส่วนของขยะเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องเราเป็นพื้นที่ที่อยู่ปลายน้ำนะครับในพื้นที่ที่รับผิดชอบจังหวัดสุพราารณก็มีกิจกรรมดีๆนะครับโดยได้จัดการพายเรือทยะเก็บขยะชายฝั่งนะครับเพื่อยิตปิการจริงๆแล้วก็เป็นในจุดของการ ผูกพิจสํานึกนะครับเพื่อให้ภาคประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่ <sy nd rome> วมในการจัดการในเรื่องการจัดการขยะในในทะเลนะครับซึ่งวันนี้ก็มีมีส่วนร่วมหลายหลายภาคส่วนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนผาาการศึกษาภาคเอ่อภาครัฐซึ่งเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการในในในวันนี้นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีในการที่ ที่จะร่วมกันจัดการขยะทะเลเพื่อให้มีการลดในการทิ้งแล้วก็มีการจัดการขยะขึ้นมาเพื่อจัดการคัดแยกแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะขยะทะเลเนี่ยซึ่งเป็นมีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทะเลหายากไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศอะเรื่องต่างๆนะครับเพื่อจะให้มีการได้จัดการได้อย่างให้ให้มีการยั่งยืนต่อไปครับกลุ่มชาวบ้านจึงได้ร่วมกับองค์กรภาครัฐเอกชนประกอบด้วยกลุ่มทรัพยากรทะเลและชายฝั่งโรงเรียนนอกกลา กลุ่มนักปั่นสะพานบุญมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องรวมถึงเครือข่ายจิตอาสาทำเพื่อสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆได้ทำกิจกรรมเก็บขยะทะเลใช้เรือแคนูพายเป็นระยะทาง40กิโลเมตรเพื่อเก็บขยะในอ่าวไทยตอนบนและคาดว่าน่าจะเก็บได้มากกว่า1000กิโลกรมัมวันนี้ก็เป็นการร่วมกันนะครับของชุมชนนะครับตรงคลองเสาทง ตรงนี้คือคลองเสาธงนะครับโดยโรงเรียนนอกตลานแล้วก็กลุ่มนักปั่นจัก,กรยานสะพานบุญแล้วก็ธรมธรมศาสตร์นะครับที่มาช่วยกันเก็บขยะในอ่าวไทยนะครับเป็นภาพที่น่าดีใจนะครับที่ผู้คนนะครับมาลงเรือช่วยเก็บขยะจากทะเลขยะนั้นเก็บอย่างไรไม่มีวันหมดครับเก็บยังไงก็ไม่หมดเพราะยังมีคนทิ้งมาใหม่การเก็บขยะของเราเนี่ยจึงไม่ได้เก็บขยะเพื่อเก็บขยะอย่างเดียวแต่เก็บขยะ นะครับเพื่อบอกกับพี่น้องประชาชนที่เขาเลี้ยงที่ขยะลงแม่น้ําและทะเลว่าหยุดทิ้งนะครับถ้าท่านไม่เลอกหยุดทิ้งพวกผมก็จะเก็บต่อไปนะครับเป็นการชวนให้เลิกทิ้ง้วยการเก็บให้ดูเป็นตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เรามาช่วยกันนะครับทำให้ทะเลไทยของเรากลับมาสาะอาดอีกครั้งหนึ่งนี่คืออาหารของคนไทยทั้งประเทศนะครับถ้ามีแต่ขยะพลาสติกแล้วกุ้งอหอยปูปลามันจะมีมากมายได้อย่างไรต้องเก็บขยะออกไปนะครับเพื่อให้อาหารทะเลของเรากลับคืนมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นภาพที่น่าดีใจมากนะครับขอบคุณครับวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมเก็บขยะนะคะภายเรือเก็บขยะร่วมกันกับพี่น้องเครือข่ายกิกรรมธรรมชาติพี่น้องนักปั่นสะพานบุญแล้วก็เครือข่ายที่เราทํางานรณรงค์ในเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ก็เรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องขยะนี่เป็นเรื่องสําคัญของของโลกใบนี้ก็ว่าได้เราก็คิดว่าการที่เราลุกขึ้นมาช่วยกันนะคะเป็นคนเล็กๆที่ช่วยกันจัดการทรัพยากรในพื้นที่ของตัวเองให้สะอาดปลอดภัยแล้วก็เรียบร้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรทําแล้วก็ขยะในทะเลเนี่ยถ้าเรามาเดินดูก็จะเห็นภาพว่ามันเป็นขยะที่ส่งต่อกันมาจากทั่วทั่วประเทศเลยก็ว่าได้มาจากทางภาคเหนือก็มีดู จากฉลากดูจากบรรจุภัณฑ์จะเห็นว่ามันมาจากทั่วทุกพื้นที่เลยมารวมกันอยู่ที่ทะเลดังนั้นก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีส่วนในการที่ทําให้เกิดขยะเหล่านี้ด้วยเราก็เลยรุกขึ้นมาช่วยกันค่ะรณรงค์แล้วก็ให้ความสำคัญของการช่วยกันจัดการทรัพยากรในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ ทำร่วมกันหลายๆกลุ่มคนนะคะทั้งหน่วยงานรัฐเอกชนภาคประชาชนเด็กๆเยาวชนก็มาร่วมกันก็คือถือว่าเป็นการรณรงค์ให้เขาลุกขึ้นมาช่วยกันทําพื้นที่ของตัวเองให้สะอาดเรียบร้อยค่ะสิ่งที่ทําวันนี้เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ ทำให้คนรุ่นใหม่หรือว่าคนในสังคมลุกขึ้นมาทำเป็นต้นแบบเราคาดหวังว่าการสร้างตัวอย่างความสำเร็จการที่คนลุกขึ้นมา,สร,าสร้างสิ่งดีๆค่ะเป็นตัวอย่างให้กับผู้คนในสังคมเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในในสภาวะที่โลกมันมีแต่ความเสื่อมโทรมเนาะแต่ว่ามันยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าของการที่จะจัดการดูแลทรัพยากรในชุมชนของตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็จะช่วยกันสร้างตัวอย่างดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะแล้วก็ชวนเพื่อนๆให้ลุกขึ้นมาทําเป็นกิจกรรมที่สนุกด้วยคึกคักแล้วก็ได้เรียนรู้ได้งานได้เพื่อนและได้พัฒนาตัวเองไปได้วยกัน สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทยผลิตโดยเกรียงไกลเคมีคอนสนใจติดต่อคุณเกรียงไกล095-460-5580